สวัสดีครับท่านผู้ฟัง พบกันอีกเช่นเคยกับสายกลางชาแนลสายทางแห่งธรรมะที่สอดแทรกหลักคำสอนทางพุทธศาสนาวันนี้จะมาขอเล่าถึง หลวงปู่ขาวพุทธรักขิโต วัดป่าคูณคำวิปัสสนา บ้านกลางตำบลกุดไฮ อำเภอกุดบากจังหวัดสกลนคร ที่วัดท่านจะมีรูปปั้นหลวงปู่ใหญ่เท่าองค์จริงซึ่งมีปาฏิหาริย์มากท่านอายุ สี่สิบแปด ปีเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ท่านได้เคยพบหลวงปู่เทพโลกอุดรสองครั้งครั้งแรกตอนเป็นเณรอายุ สิบสอง ปีเข้าป่าไปกับเพื่อนเณรเพื่อไปเที่ยวเล่นแล้วก็หลงป่าออกไม่ได้ เลยได้พบพระชลารูปหนึ่งนั่งอยู่ผิวสีขาวออกชมพูผมสีขาวบอกทางออกจากป่าให้ และครั้งที่สองท่านไปที่ฝั่งลาวตอนอายุ สิบหก โดนทหารเวียดนามล้อมไว้เพราะคิดว่าท่านเป็นสายลับท่านต้องนั่งสมาธิหลบอยู่ด้วยความกลัวปรากฏว่าหลวงปู่เทพโลกอุดรมาสกิดท่านถามว่าจะให้ช่วยออกจากวงล้อมไหมถ้าจะให้ช่วยก็ให้หลับตาลงพอหลับตาหลวงปู่ก็จับมือท่านแล้วก็มีลมมาปะทะหูก็อื้อเหมือนจะเป็นลม เมื่อลืมตาก็เห็นพระพุทธรูปตั้งอยู่สามองค์ถามท่านว่าเป็นที่ไหนท่านว่าอยู่บนภูเขาควายท่านจึงอยู่ปฏิบัติธรรมที่นั่นทุกเช้าก็จะมีคนมาใส่บาตรให้แต่เมื่อตามไปดู ก็ไม่พบว่ามีบ้านคนอยู่แถบนั้นเลยวันหนึ่งจึงคิดลองถามชาวบ้านคนนั้นดูพอจะถามเขา ก็ชิ่งพูดไปเลยว่าไม่ต้องถามถ้าถามจะอดฉันข้าวทุกคืนท่านจะได้ยินเสียงพระมาสอนธรรมะเรื่องสติปัฏฐานและอสุภกรรมฐานให้ เมื่อท่านปฏิบัติไปนานจะครบสามเดือนเข้าเรื่องที่คิดจะสึกก็เลิกคิดและพูดเปยออกมาว่าจะไม่สึกแล้ว พอท่านพูดจบ หลวงปู่เทพโลกอุดรก็ปรากฏกายขึ้นทันทีท่านเล่าว่าหลวงปู่เทพโลกอุดรท่านเป็นพระสมัยพุทธกาล เป็นลูกศิษย์ของพระมหากัสสปะท่านตั้งใจอยู่เพื่อรักษาพระพุทธศาสนาให้ครบ ห้าพัน ปีท่านจึงไม่มีบ้านไม่มีพี่น้องจะคอยช่วยเหลือพระที่อยู่ในป่าและได้รับอันตรายหรือติดขัดทางธรรมะท่านไม่มีชื่อ แต่ลูกศิษย์ของท่านคือวังหน้าท่านบุญมากและกรมพระราชวังบวรมหาสุรสิงหนาคสมัยรัชกาลที่หนึ่งเรียกท่านว่าพระครูเทพโลกอุดร และสร้างพระให้ท่านปลุกเสกให้ส่วนพระที่ไม่ใช่กรุวังหน้านั้น ท่านไม่ได้ปลุกเสกแต่ผู้ที่นับถือท่านสร้างถวายไว้ด้วยความเคารพดังนั้นจึงอาจกล่าวได้ว่าหลวงปู่เทพโลกอุดร ปลุกเสกพระกุวังหน้าเพียงชุดเดียวเท่านั้นหลวงปู่เทพโลกอุดรขอให้ท่านสร้างโบสถ์ที่วัดนี้แต่ท่านบอกสร้างไม่ได้หรอกเพราะไม่มีเงินหลวงปู่บอกไม่เป็นไร พรุ่งนี้จะมีผู้มาถวายเงินเจ็ดแสนบาทพอวันรุ่งขึ้นก็มีคนมาถวายจริงๆจึงได้เริ่มสร้าง ปัจจุบันใกล้จะเสร็จแล้วท่านเล่าว่าหลวงปู่เทพโลกอุดร มีผิวกายสีดำแดงแต่ดูออกผิวขาวเนื่องจากผิวของท่านใส ละเอียดและมีรัศมี เกศาสีขาวเป็นเส้นละเอียดไม่สั้นไม่ยาวเกินไป ดูเหมือนปุยนุ่นในตาสีดำห่มจีวรสีเหลืองไม่เข้มนัก ท่านสอนเน้นเรื่องสติคือให้มีสติในทุกเมื่อและไม่ให้ยึดมั่นถือมั่นคือไม่ให้มีห่วงชาวบ้านแถวนั้นเคารพหลวงปู่ขาวมากและเรียกท่านว่าหลวงปู่ตั้งแต่ท่านยังเป็นเณรโดยเรียกว่าหลวงปู่เณรท่านว่าชาติก่อนท่านเป็นคนลาวแม้ทุกวันนี้ก็ยังรู้เรื่องของเมืองลาวมากหลวงปู่ขาวพุทธลักขิโต ท่านได้เมตตาเล่าเรื่องของหลวงปู่เทพโลกอุดรให้ได้รับทราบว่า เรายอมจริงๆยอมรับท่านทุกอย่างยอมเป็นทาสรับใช้ท่านยอมซีโรราบเพราะเราเคยเห็นสิ่งต่างๆหลายอย่างจากท่าน แต่ถ้าจะให้เรายกให้เห็นเป็นหลักฐานอ้างอิงเช่นคนอื่นๆนั้นจนปัญญา เพราะไม่รู้ตัวตน ในตอนที่ได้อยู่กับท่านด้วยกายเนื้อตลอดเจ็ดวัน แต่สำหรับทุกๆวันพระท่านจะมาสอนประจำทางสมาธิไม่ว่าจะอยู่ที่ใด ทุกวันพระท่านก็จะมาสอนให้โอวาท อย่างงานล่าสุดที่ท่านให้บูรณะ พระธาตุคุณคำในวัดมีอะไรจะปรึกษาท่านตลอด อย่างปรึกษาท่านว่าลูกจะสร้างสิ่งนี้จะสำเร็จไหมท่านหลวงปู่บรมครูจะบอกให้ทราบลูกเอ๋ยถ้าถามว่าการสร้างในพระพุทธศาสนานี้มันดีไหมคือมันดีแต่อย่างงมงาย แต่ให้สร้างเพราะจะได้ร่วมกันสละความตนี สร้างเพื่อให้เป็นพุทธบูชา ถ้าจะสร้างด้วยเหตุอื่นอันดีก็ไม่เป็นไร แต่ถ้าการสร้างวัตถุเพื่อให้เกิดอิทธิฤทธิ์ต่างๆอย่างงมงายนั้นมันผิดกับหลักคำสอนนะพระพุทธเจ้าซึ่งเป็นพระบรมศาสดาของเราท่านไม่ได้สอนเรื่องฤทธิ์เรื่องเดชท่านไม่ได้สอนให้ทำในเรื่องวัตถุมงคลแต่ถ้าเราทำก็ทำได้ แต่ว่าเราอย่าไปยึดติดกับมัน เราเอาไว้เพื่อประดับประดาโลก แต่สิ่งนี้ไม่ใช่แก่นของพระธรรม แต่พ่อก็ไม่ห้ามแต่ก็อย่าไปหลงงมงายจนถอนตัวไม่ขึ้นวัตถุมงคลนั้นมันดีตรงกำลังใจ สมมุติเรามีความท้อแท้แต่จิตเรามีความเชื่อว่าสิ่งทั้งหลายมันจะช่วยได้ นั่นแหละคือตัวศรัทธาความเชื่อมันเกิดเป็นฤทธิ์กระตุ้นจิตใจของเราให้เกิดผล เมื่อผลมันเกิดขึ้นที่จิตใจ เขาได้รับผลเขาจึงเกิดความเชื่อศรัทธานับถือ ถ้าทำด้วยความเชื่อศรัทธามันจึงจะเกิดเป็นฤทธิ์เป็นผล ถ้าเรามีความเชื่อขอให้เราตั้งจิตอธิษฐานขอบารมีธรรมที่เราได้บำเพ็ญมาทุกภพทุกชาติบารมีธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านเป็นพระบรมครูของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลกนี้อย่างเราเป็นพระภิกษุก็เอ่ยขอบิณฑบาตเอากับเทวดาองค์นั้นกับเทวดาองค์นี้ หาข้าทาสบริวารที่เคยสร้างบุญบารมีธรรมในพระพุทธศาสนา ถ้าจะสร้างนั่นสร้างนี่ให้บอกวัตถุประสงค์เขาและขอบารมีเขา ขอแผ่เมตตาบิณฑบาตให้ไปสกิดจิตใจ ข้าทาสบริวารเนื้อนาบุญสาวกของพระพุทธเจ้านั่นแหละใครมีศรัทธาขอให้มารวมบารมีธรรมอธิษฐานเอา สำหรับเรื่องราวที่ได้นำมาเสนอก็ได้จบลงเพียงเท่านี้ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมและเป็นกำลังใจที่ดีเสมอมา ทางเราหวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านผู้ฟังนะครับ สาธุ